ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารบางกอกธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามคน พระราชทานปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูป จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ก่อตั้งสถาบัน มหาวิทยาลัยได้ดำเนินงานตามภารกิจหลัก ในฐานะสถาบันอุดมศึกษา ครบถ้วนทั้ง สี่ ประการอย่างสมบูรณ์ ประกอบด้วย ภารกิจด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม โดยให้มีความรู้คู่คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิ สมดังปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า สร้างปัญญาพัฒนาคน ฝึกฝนคุณธรรม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น วันที่ สิบหก สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ไปทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรังคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน และทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์สิบรูป คุณพุ่มเจนเซ่น เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทย ในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสนใจในด้านกีฬา เช่น ว่ายน้ำและเจ็ตสกี ทั้งยังมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทิน เพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิด สามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรี กองอาสารักษาดินแดน และเป็นตำรวจม้า สังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จากนั้นเสด็จไปยังอนุสาวรีย์เจ้าจอมมันดาอ่วม ภายในสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่ม ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัย คลื่นสึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี ทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรม และดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น พระราชทานทุนการศึกษา แก่เด็กผู้มีความบกพร่อง และมีความต้องการจำเป็นพิเศษทั่วประเทศ